พี่จ๋าจิ๊บ ระบบตัดคะแนนคืออะไร
ระบบการตัดคะแนนที่
เอ๊ะแล้วคะแนนเนี้ยมีผลกับใครบ้าง
คือที่คนขับ
ใครบ้างที่จะถูกตัดคะแนน
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องรีบร้อน พี่จ่าจิ๊บจะอธิบายให้ฟัง ระบบการตัดคะแนนที่คนขับรถทุกคนต้องรู้ คนขับรถแต่ละคนไม่ว่าจะมีใบขับขี่กี่ประเภท จะมีเพียงคนละ 12 คะแนนเท่านั้น เมื่อทำผิดกฎจราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตัดคะแนน หากถูกตัดคะแนนจนหมด จะถูกสั่งพักใบขับขี่ 90 วันครับ
ไม่มีใบขับขี่ใช้แค่ 90 วัน ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นสิ เพราะการถูกสั่งพักใบขับขี่จะไม่สามารถขับรถได้ และหากฝ่าฝืนขับรถในขณะที่ถูกสั่งพักใบขับขี่ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน และปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับ
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีได้คะแนนคืนมาไหมคะ
วิธีการคืนคะแนนมี 3 วิธี 1. คะแนนที่ถูกตัดไปเมื่อครบ 1 ปี จะได้คะแนนกลับคืนมาอัตโนมัติ 2. กรณีคะแนนเหลือ0และถูกสั่งพักใบขับขี่ 90 วัน เมื่อครบกำหนดและผ่านการอบรมจากกรมการขนส่งทางบก จะได้คะแนนคืน 12 คะแนนทันที 3. กรณีคะแนนเหลือ0และถูกสั่งพักใบขับขี่ 90 วัน เมื่อครบกำหนด แต่ไม่ผ่านการอบรมจากกรมการขนส่งทางบก จะได้คะแนนคืน 8 คะแนน และหากใน 1 ปีไม่ทำผิดกฎจราจรอีก จะได้คืน 4 คะแนนที่เหลือ
การอบรมจากกรมการขนส่งทางบกคืออะไรคะ
การอบรมจากกรมการขนส่งทางบก เป็นการอบรมเพื่อขอรับคืนคะแนน ผู้อบรมต้องชำระค่าอบรมเอง สามารถเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือโรงเรียนสอนขับรถที่กรมการขนส่งทางบกรับรอง เมื่อคะแนนเหลือน้อยกว่า 6 คะแนน สามารถอบรมเพื่อขอคืนคะแนนได้ แต่มีสิทธิ์อบรมเพียงปีละ 2 ครั้ง ครั้งแรกจะได้คืนไม่เกิน 12 คะแนน ครั้งที่ 2 จะได้คืนไม่เกิน 6 คะแนนครับ
อ๋อ ถ้ามีวิธีได้คะแนนคืนแบบนี้จะโดนหักคะแนนกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรสินะ
ไม่เป็นไร น้อยไปสิ หากทำผิดซ้ำจนคะแนนหมดหลายครั้งจะได้รับโทษ 1. หากโดนพักใช้ใบขับขี่ 3 ครั้งภายใน 3 ปี จะโดนพักใช้ใบขับขี่ในระยะเวลาที่เกินกว่า 90 วัน 2. และหากโดนพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ซ้ำอีกภายใน 1 ปี จะโดนเพิกถอนใบขับขี่
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีดูคะแนนปัจจุบันได้ที่ไหนคะ
ทุกคนสามารถตรวจสอบคะแนนของตนเองได้ที่เว็บไซต์ e-ticket PTM หรือแอปพลิเคชันขับดี
ทำไมหายไป2คะแนนน่ะ เราทำอะไรผิดอ่ะพี่จ๋าจิ๊บ
ก็ใครล่ะที่ขับรถฝ่าไฟแดงเมื่อวันก่อน การตัดคะแนนมีทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 ตัดคะแนนทันทีที่ทำผิด ถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1-4 คะแนนขึ้นอยู่กับข้อหา แบบที่ 2 ตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับ โดย 1 ใบสั่งค้างจ่ายเท่ากับ 1 คะแนน
ถูกตัดคะแนนทันทีเมื่อทำผิด มีข้อหาอะไรบ้างคะ
จริงๆ แล้วก็มีหลายข้อหา แต่พี่จ่าจิ๊บขอยกตัวอย่างที่มักจะทำผิดกันเป็นประจำให้ฟังครับ ข้อหาที่จะถูกหัก 1 คะแนนทันที ได้แก่ ใช้มือถือขณะขับรถ ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถบนทางเท้า ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนด ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ขับรถไม่ติดป้ายทะเบียน และป้ายภาษีครับ ข้อหาที่จะถูกหัก 2 คะแนนทันที ได้แก่ ขับรถฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนศร ขับรถในระหว่างโดนพักใช้ หรือเพิกถอนใบขับขี่ครับ ข้อหาที่จะถูกหัก 3 คะแนนทันที ได้แก่ ชนแล้วหนี ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ ขับผิดวิสัยคนขับรถธรรมดาเป็นต้นครับ ข้อหาที่จะถูกหัก 4 คะแนนทันที ได้แก่ เมาแล้วขับ แข่งรถบนท้องถนน ขับรถในขณะเสพยาเสพติดเป็นต้นครับ
แล้วการถูกตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับ มีข้อหาอะไรบ้างคะ
การตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับ เฉพาะความผิดที่ออกใบสั่งได้เท่านั้น ถูกออกใบสั่งโดยตำรวจจราจรขณะขับขี่ หรือถูกออกใบสั่งโดยกล้องตรวจจับ เมื่อกระทำผิดและไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่ง จึงจะถูกตัดคะแนน 1 คะแนนต่อ 1 ใบสั่งค้าง ส่วนข้อหาความผิดมีอะไรบ้างนั้น ได้แก่ จอดรถในที่ห้ามจอด ไม่พกใบขับขี่ขณะขับรถ ขับรถคร่อมเลน และสามารถดูข้อหาความผิดแนบท้ายอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ e-ticket PTM หรือแอปพลิเคชันขับดีครับ
ถ้าไม่อยากถูกตัดคะแนน เรามาสร้างวินัยเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนกันนะคะ